เฒ่า อันโลกหญ้าก็อย่าลกแต่หม้องเก่าหลาย
ว้าย ลกเสกะสิบ่ได้เนาะ นี่ผิดไปหมดส่วนซุแนวตัวนี้
เอ้า มันบ่แม่นผิดลกหม้องเก่ามันก็แปลนอยู่หม้องเดียวพุ่นน่ะจังซั่นจังซั่น เจ้าก็เอามีดมาตัดออกแหน่ บ่แม่นสิเฮ็ดแต่หม้องเก่า
โอ้ย เมียนี่คือมาเบื่อมานายมันเถอะเนาะ เฮ็ดเวียกกองงอกมันยังมาว่ากูดีอยู่กูป๋าแม่มันบ่เมียนี่ ลูกเรื่องหนักบอกแม่ดอกเมียนี่แกมันยากมันจะมันลำบาก
เอา
นี่จะใส่กับซี่ ใครเนี่ยเจ๊
เว้าหน่อยๆนึงคือสิเว้ายาวแท้
ห่วย มันยาวตัวมันไปดูซ่องอยู่เที่ยนี่เฮ็ดกองงอกมันยังว่าบ่ เฮาบ่ดีอยู่ซี่ตีนซี่มืออยู่นี่
เว้าไปฮอดเรื่องป๋าพุ่นบ่บัดนี้
โอ้ยฟ้าแม่มันแล้วลูกเมียนี่ มันหูเรื่องหนากูบอกแม่ดอกเมียนี่
ว้าย
โอ้ยเสียดายเงินค่าดอกนี่ซื้อนี่ล่ะอยู่ไปน้ำกันเลย
เฮ้ย เสียดายเฮ็ดหยังป๋ารถแล้ว
ให้ว่าเขาลูกน้ำเมีย
เฮ้ย อันเบ้าซ้ำนี่ก็เบ้าฮอดเรื่องป๋าพุ่นน่ะ
เอาตัว
ห่วย
รำคาญมันวะ
ป๋ากับป๋าข่อยก็บ่สะอ่อนเจ้าคือกันไปโลด
อามือที่คนไหนเมียกินอะไรล่ะ
อุ้ยข่อยคือกัน
ทุกมือมันยังไม่ได้แต่งเลยลูกเมีย
สาดมาเดือนละเดือนก็บ่พอนี่เอ้ย ไปโลดไปใส่กับไปเลย บ่สะอ่อน เว้าอิหยังบ่เบิ่งเอ็นตาเจ้าของเอ้ย สาดมาเดือนหนึงก็บ่ตกของ เฮ้ย เว้าให้ผู้ใดสะอ่อนเจ้าของเนาะ เงือดไหล เดี๋ยวเบิ่งซ้ำนี่หนึง เว้าอิหยังก็เว้าบ่คิดอันใส่หน่อยๆหนึงก็เว้าหลาย แปลความหมายไปทั่วทีปทั่วแดน จักเป็นคนแนวใด เฮ้ย เว้ามากกูกระสูนคือกัน เจ้าแม่นมือละสิบคนผู้น่ะผัวนี่นะ เว้าหยังบ่ได้กูเครียดแล้วกูสูนแล้ว เฮ้ย เอา เป็นผู้ใดล่ะบัดนี้ย่างง่วงง่วงง่วงมาบัดเอา ผีบ้ามาแต่ทางใดเนาะบัดนี้เนาะ กูก็คือย่านอยู่เด้อบัดนี้เด้อ มาจังใดไปจังใดล่ะบัดที่นี่
บ่ทางเส้นนี้บ่เคยมาเนาะ ลงหน้าลงหลังจักหน่อยตัวนี้ไหม อืม จะเลื่อนจะเลื่อนหลายแล้วบ่ไหวเลยคอนกรีตก็มีแล้ว อืม ห่วย แม่นบ่เนาะนั่งอยู่หั่นเนาะ
ห่วย
นางนาง
ผู้ใดมาจังได ห่วย
ห่วย
ผู้ใดเนาะนี่เนาะ
เอา ไอ้สิงก่อนเด้
เอา
มาหาน้ำน้ำหาน้อง หากูด
เอาไอ้สิงบ่นี่
เออ
ป๊าดไอ้
เออ
ข่อยละว่ามันเจ้าไปบ้านเก่าแล้ว
โอ้ยยังยังอยู่พ่อกันอยู่ยี่สิบปีละ
ป๊า ด
เออหลงทาง
หลงทางเจ้าไปจังไดมาจังได
ไอ้ก็นำหาน้องนั่นแหล้ว
ปาดคิดว่า เจ้าไปอยู่ใส่บ้าคือบ่เห็นจักเที่ย
อืม โอ้ยไปอยู่วงดนตรีนักพระเจ้าเพิ่นแหละอยู่วงคาราบาวเพิ่น
ปาดโถ
อืม
ปาดไปอยู่วงไงพุ่นน่ะ
แมน
ได้เป็นนักร้องน้ำเขาบ่ละไอ้
เออเป็นอยู่
พี่
แมน
เพลงหยังเนาะเพลงเจ้าเนาะบัดนี้เนาะ
โอ้กินฮอดสาวอีสานนั่นแหล้ว
บ่
อืม
เอาบ่แม่นข่อยเคยฟังอยู่บ่เหรอ
ไว้สิได้ฟังละแม่
เออ เจ้าไปจังไดมาจังไดล่ะอ้าย อืมไปจังไดเจ้าคือว่ามาหาน้องหานุ่งจักเทื่อ
โอ้ยก็จังว่าน้ำหานี่แหล้ว
ห่วย
น้ำหา เออ
นำหาจังไดตะกี้แหม่เจ้าไปเอาลูกเอาเมียอยู่บ่
เออ
มีลูกมีเต้าอยู่บ่
แม่นมีอยู่ลูกก็ได้
เออเมียได้จักคนแล้ว
เนี่ยผู้เดียวล่ะ
บ่
เออ
เพื่อเอาหน่อยแถจักยี่สิบปี
ห่วยเอาหลายมันบ่ไหวนี่แล้ว
โอ๊ย เอาหน่อยโพดไปว่า โอ๊ยอ้ายคนเราฝันเห็นเจ้าอยู่เมื่อคืน
โอ้ยก็พ่อแม่น่ะแม่เนาะ
เออ
อืมมาจะมามาพ่อนี่แหล้ว
อืมคนละห้องใส่หมอหนึ่งพร้อม
อืม
เอิ้นหาอ้ายเจ้าของว่าสะดอก
เออ
มาเสยเว้ย ห่วย ศักดิ์สิทธิ์อยู่ได้เนาะ
แมน
คำโบราณก็ได้
เออ
อืม
โอ้ยขอโทษเมียกันนะบอกผมเมียแห้งปวดบ่ ขอโทษเล่ากันนะ เล่าคุยกับผู้ใดวะ คุยกับผู้บ่าวนี่เดี๋ยวกูก็ยังหนีไป สองสามชั่วโมงหนึ่งก็ยังมีผู้บ่าวมาคุยยืนคุยแล้ว ไหวแม่นบ่เหรอ อืม อยากสู้กันบาทที่นี่ ห่วย แม่นไผล่ะยืนคุยกับว่า เรียกกูอยู่นี่เนาะ ว้าคือบอกหน่อยๆนึงบอกเล่นๆมันเอาอีหลีบ่เหรอ ว่ามายืนคุย ต่อหน้าต่อตากูเลยบ่นี่จังไดบ่นี่เหรอ ว้ายแม่นอยู่บ่นี่อ๋อถูกบอกซับนี้มึงเอาเรื่องอีหลีได้วะนี่เฮ็ดจังไดนี่ เอาบ่มายืนคุยเลยวะเฮ็ดจังไดบอกซับนี้นึงนี่เหรอ มันคือคักขึ้นแน่แต่ละเหรอ แต่ว่ามันมีใจของมันตลอดแล้วอีนี่นะ มึงเด้อกูสวนเลยเด้อบ่ที่นี่เด้อ
วันนี้อ้ายเจ้าสิไปจังไดมาจังไดล่ะบาดนี้เจ้าสิมาอยู่น้ำนองน้ำนุงบ่หรือว่าจังได
เออก็ว่าสิมาอยู่พี่ล่ะ
เออ
เออ
ก็ยี่สิบปีแล้วเนาะอ้ายเอ้ยเฮ็ดจังไดเฒ่าแล้ว
แม่นแล้ว เออ
ก็มาอยู่น้ำกันตัว
เออ
ตุ่มกันตัวเนาะพี่น้อง เอาแล้ว
นั่นละ
เออ
อืมอืม
เออก็มีหมองไปหมองมาในแม่เนาะบ่แม่นสิไปแบบนี้ โอ้ยว่าอ้ายสั่นเฮา
เออ
ไปหากินข้าวตัวบ่ได้กินข้าวก็ได้เนาะ
เออ
ต้มไก่กินตัวเฮาไปไปไป ข้าวมามา ข้าวกินน้ำกันตัว
บางเรื่องมันพากันไปแล้วคุณ มันนัดกันไปเฮียนแล้วคุณไปกินข้าวน้ำข้าวในเฮียนแล้วคุณ อืมกูสูนเนาะมาที่นี่เนาะไปแล้ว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  จับข้อมันบีบมันสิเรียก เอาแบบนี้ดิ ฟัดเลยหิงนี่เอาอย่างนี้มึงนี่เอาอย่างนี้ ไอ้นี่มันจะไอ้แม่ไงก็มึงนี่เฮ้ย สูนได้ป่ะที่นี่ เฮ้ยสูนแล้วสูนแล้ว อืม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 ไอ้ ไอ้ ไอ้จริงๆนะนี่ เฮ้ยเฮ้ยน้ำมันมันต้อง เบาทั้งเมียเหมือนมันคือโพดแท้ บ่เล่นเอาอีหลีบ่เหรอ หันหลังให้มันก็มีว่ามาคุยแล้ว เฮ้ย ไปมันกันนะน้ำมันมันกันนะไปที่ไหน
กินข้าวเฮา อู้ยได้หยังกินกินหยังก็กินโลดเนาะอ้ายเนาะ
โอ้ยกินหมดแล้ว
เออ
เออ
เอาเอาเอากินตัว
เป็นไงที่เข้าก็ได้
นี่หยังก็กินโลด
อันนี้อาหารก็ได้
กินลงท้องแล้วก็แล้วดอกเออ
เออ อันนี้
เอา กิน
อืม
เอากินข้าวแค่ไหน
อืม
กินซ้ำนี่แล้วสักวันมื้อแรกเขาจะต้มไก่ตัว
เออ แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออ
เป็นจังไดล่ะนางกูดได้ได้จักคนล่ะผัวโอนลูกแล้วลืมไป
ห่วยผัวก็ได้ผู้เดียวละอ้าย
บ่ว่ามัน
เฮ้ย ลูกก็ได้สองอันตัว
เออเออเออแม่นแล้วเนาะ
มีแต่ผู้ชาย
เออ
มีแต่ผู้เว้าง่ายๆตัว
อืม
ดีขึ้นยัง
แม่นแล้วแม่นแล้ว
เออเจ้าหันเดียสัน
เออ เออได้ผู้เดียว
เออผู้เดียวก็เอาพอ
อืม
สองกับเจ้าของอัน
เออ
เลี้ยงสองคนนี่ก็พอแล้วล่ะ
เออแม่นแล้ว
เลี้ยงหลายคนหลายมันยาก
เออแม่นแล้วแม่นแล้วเอากินนั่น
อืม กินตัว
เออโอ้ย
ข่อยกินอิ่มแล้วเด้
บ่
เออ
กิน
กินโลด
อ่า ย่างมันกับหูกับตากูนะกูศูนย์ครับมือนี้เนาะ ศูนย์คักหาเลยมือนี้กูจะไปเคลียร์มันแล้วเลยเกิดยังไงมันเกิดเป็นยังไงมันเป็น ไปมือนี้ละเดี๋ยวนี้ละ อยู่ทางไหนล่ะเหรอคุณนั่งกินข้าวกันอยู่นั่งซ่องอยู่คุณ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยเดี๋ยวนี้ละ